วันนี้ก็มาดูความสบายของพี่บัวนะครับ
นอนให้คุณพ่ออาบน้ำนะคะ
เอา
แล้วมือก็กินหญ้าไปด้วยนะคะ ดูค่ะ สบายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ดูค่ะดูมือค่ะอ้ำทางน้องก็ไม่ได้ยอมนะคะ เตรียมตัวจะไปโรงเรียนแล้ว เตรียมตัวจะไปเรียนแล้ว เห็นพี่กินหนูขอกินด้วยแล้วกัน กว่าจะไปถึงโรงเรียนนะคะ
โอ้ถอยมาละมา
เสบียงในกระเป๋าก็น่าจะหมดก่อนนะคะ เปียกหมดแล้ว
ฝ่าเท้าช้างจะแข็งนะครับแต่ ดูมันแข็งนะครับแต่ไม่แข็งนุ่มนะครับ
ฝ่าเท้าช้างนะคะ ไม่ได้แข็งอย่างที่เราคิดนะคะ ความจริงนุ่มนิ่มมากเลย งาพี่บัวนี่เด่นมากเลยนะคะ
ตัวนี้เรียกว่างาหยวกนะครับออกเร็วมากงาขาวแล้วก็ขาวกิ้งกิ้งนี่รับกันเลยนะครับออกเร็วนะครับ
ที่เป็นรอยแตกนี่คือรอยแตกอะไรคะคุณพ่อ
ลายงาครับเขาเรียกว่าแตกลายงา
อ๋อ แตกนี่แตกลายงานะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ครอบครัวโรงบ่อพลอยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาดูความสบายของพี่บัวนะครับพลอยมาถอยพลอยมาเนี่ยลูกพลอยเยอะเยอะ
นอนให้คุณพ่ออาบน้ำนะคะ
เอา
แล้วมือก็ กินหญ้าไปด้วยนะคะ ดูค่ะ สบายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ดูค่ะ พ่อก็อาบน้ำทำความสะอาด ร่างกายให้นะคะ ดูค่ะ ดูมือค่ะอ้ำ อ้ำกินหญ้าไปด้วยนะคะ
เอา
หญ้าที่สวนเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าจะมีสารพิษ ไม่ต้องกลัวว่าจะฉีดยาหรือว่า
เอา
อะไรแต่อย่างใดนะคะ
ไอ้เด้อ
เพราะว่า เป็นหญ้าที่คุณพ่อคุณแม่ปลูกเองนะคะ ไม่มี สารไม่มีอหย่างหยังทั้งสิ้นนะคะ
เอา
อันนี้ก็ความน่ารักของลูกเรายามเช้าเนาะดูค่ะ อันนี้นี่กำหญ้าไว้นะคะ กลัวโดนแย่งนะคะ <laughs> เอ้ยดูค่ะ มือควานหาหญ้าอีกแล้ว ทางน้องก็ไม่ได้ยอมนะคะ เตรียมตัวจะไปโรงเรียนแล้ว เตรียมตัวจะไปเรียนแล้ว เห็นพี่กินหนูขอกินด้วยแล้วกัน โอ้ย ดูค่ะ ไอ้ งวงเขาเนี่ยจะไม่ปล่อยหญ้าเลยนะคะ อ๋อก็บ่งบอกได้เลยว่าไม่ค่อยจะหวงกินสักเท่าไหร่นะคะ สังเกตได้เลย
เอา เอา
ส่วนเด็กอ้วนทางนู้นนะคะ ก็ฟรีสไตล์มากเลยนะคะ
เอา
อาบน้ำเสร็จแล้ว วันนี้ตื่นแต่เช้ากันทั้งสองเชือกเลยนะคะ เตรียมตัวจะไปโรงเรียน
เอาบัว
น้องก็จะมาอ้อนๆพี่หน่อยนะคะ อยากให้ พี่ไปด้วย
เอา
เอาค่ะ กินแล้วค่ะอ้ำ
โทษเด้อโทษเด้อพ่อ ให้ดูนะครับว่าฝ่าเท้าช้างจะแข็งไหมครับแต่ ดูมันแข็งนะครับแต่ไม่แข็งนุ่มนะครับ
อ๋อ
นุ่มนะครับ
ฝ่าเท้าช้างนะคะ ไม่ได้แข็งอย่างที่เราคิดนะคะ ความจริงนุ่มนิ่มมากเลย ดูค่ะ เด็กอ้วน ไปทำอะไรตรงนั้นลูก หลงป่าได้นั่น
เอา
โอ้งาแบบ อลังการงานสร้างมากเลยนะคะ ตอนนี้พี่บัวเพิ่งจะอายุ15 ปีนะคะ เราก็มาติดตามกันไป เรื่อยๆนะคะ ติดตามกันนานๆเนาะว่า
ไม่โอ้โหไม่อย่างนั้นก็หมด
พี่บัวในอีก5 ปีหรือว่า10 ปีข้างหน้างาพี่บัวจะ อลังการการสร้างขนาดไหนนะคะเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นคนที่ หนุ่มเจ้าสำอางอยู่แล้วนะคะ แล้วทางเจ้าของพี่บัวนะคะเขาก็ไม่ได้มีแพลนว่าจะตัดงาพี่บัว
เอาเด้
อีกต่อไปแล้วนะคะ ก็จะอนุรักษ์งาพี่บัวไว้ให้ ลูกๆหลานๆได้ดูกันนะคะได้ชมความน่ารักของ
ถอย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 ข้างหน้าถอย
พี่บัวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของงาก็เราจะอนุรักษ์ไว้ให้
มาข้างหน้ามาถอย
ลูกๆหลานๆนะคะหรือว่าพี่ๆได้ชมกันนะคะว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหน ดูค่ะ อาบน้ำไปด้วยกินไปด้วยนะคะ จะไม่อ้วนได้ยังไงเนี่ย ปาโท เปียกอีกแล้วนั่น กระเป๋าเปียกหมดแล้วสมุดหนังสือเปียกหมดแล้วนั่น
เต้นสยาม
บรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ แดดแรงแล้วก็ร้อนมากเลยนะคะ นะคะ ทางนี้ก็หิวหิวดูค่ะ ปาโททำไมหิวชะลูก
ตัวละตัว
น้องพลอยต้องเติมพลังไปเยอะๆหน่อยนะคะเพราะว่าต้องไปเรียนหนังสือ อ๋อ
ถอย เตะเตะ
กว่าจะไปถึงโรงเรียนนะคะเสบียงในกระเป๋าก็น่าจะหมดก่อนนะคะเปียกหมดแล้ว
ตัวถอยมาดับมา
<laughs> เอ้ย งาทิ่มดากน้องนะลูก
ลุกนะ
เออ ถูกอกถูกใจ พี่บัวได้อะไรมาลูกได้หญ้ามาอ๋อ อีก5 ปีหรือ10 ปีข้างหน้าเนี่ยคุณแม่มั่นใจเลยว่าพี่บัวเนี่ยก็จะ หนุ่มหล่อแนวหน้าเหมือนกันนะคะ ดูจากตอนนี้นะคะตอนนี้กำลังเป็น วัยละอ่อนอยู่เนาะเพิ่งจะ15 ปีนะคะ
กำลังอ่อนอยู่นะครับ
เรามา ติดตามกันไปเรื่อยๆอีก5 ปี10 ปีข้างหน้านะคะ ก็น่าจะได้ยืน เทียบแถวหน้ากับ <laughs> พี่ๆพ่อๆได้นะคะ แต่ตอนนี้ก็ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ นู่นค่ะมุดป่ามุดดงไปแล้วค่ะทางนู้น โอ้ยเนาะ
เยอะกันนะ
<laughs>
แนบเยอะแต่ตัวว่ากี่มาตัว
โอ้ยดูงาสิ งาพี่บัวนี่เด่นมากเลยนะคะ จะสังเกตได้เลย
ตัวมา
ไหนดูงาชัดๆสิคะ ดูงาชัดๆสิ
เอา
ที่เป็นรอยแตกนี่คือรอยแตกอะไรคะคุณพ่อ
ลายงาครับเขาเรียกว่าแตกลายงา
อ๋อแตกนี่แตกลายงานะคะเดี๋ยวดูชัดๆเนาะ แล้วน้องพลอยนี่จะมีงาไหมคะ
ตัวนี้เขาเรียกว่างาหยวกนะครับออกเร็วมาก
งาหยวก งาหยวกออกเร็วมาก ช้างทุกเชือกเหรอคะที่จะมีงาแบบนี้
ไม่ครับ บางเชือกก็เป็นเขาเรียกว่างาหิน
งาหินคือยังไงคะงาหิน
งามันจะคือมันจะใหญ่แล้วก็มันจะออกช้านะครับมันจะ อ้วนๆงามันจะอ้วนนะครับ
แต่อย่างงาพี่บัวนี่เรียกว่างาหยวกใช่ไหมคะ
งาหยวกนะครับ พวกงาหยวกงาเขาเรียกว่างาอะไรนะงา เหมือนทวันนะครับมันจะออกเร็วเหมือนทวันนี้ เกลืองาหยวกนี่นะครับ ส่วนมากเขาจะเรียกว่างาหยวกนะครับถ้างาขาวแล้วก็ ขาวกิ้งๆนี่รับประกันเลยนะครับออกเร็วนะครับ
ขาวมากๆเลยนะคะพี่บัวขาวเพิ่งจะ15 ปีนะคะ ลูกสาวนี่ก็3 ขวบนะคะแต่ว่า ความดื้อความซนนี่ก็จะประมาณ 30แล้วนะคะ
เฮ้ย พอมาหน้าเรียบร้อย
โอ้ ย ไปยังไงลูกไปทางไหนลูกขึ้นรถไปโรงเรียนปาผู้ลาวปา มาเร็วลูกมา นั่นแหละค่ะ รู้หน้าที่นะคะไปโรงเรียนเอ้ยเป็นคนเก่งนะเนี่ย
ไปขึ้นรถลูก
ไปพี่บัวส่งน้องขึ้นรถไปโรงเรียนไปลูกไป
ไปลูกขึ้นรถไปพลอยไป อึ๊บ
ไปไปไปพวกเราไปโรงเรียนกัน
ไปลูกไป
เติมพลังก่อนนะคะเติมพลังก่อน อันนี้คุณพ่อก็เพิ่งไปตัดหญ้ามาให้นะคะ อิ่มอกอิ่มใจ คือมองพี่บัวแวบแรกโอ้ดูพี่บัวได้เต็มมือเลยนั่นไว้ให้น้องด้วยลูกโอ้หนีแล้วค่ะหนีแล้วน้องพลอยกินเก่งมากไปแอบกินข้างหลังดีกว่า <laughs> เออ มองเห็นพี่บัวก็ต้องมองเห็นงาเลยนะคะ ไม่ต้องถามนะคะว่าชื่อบัวอะไร <laughs> ขาวขนาดนี้ จะได้ไปโรงเรียนสักทีไหมลูก เราก็มาทายกันนะคะว่าเราจะถึงโรงเรียนประมาณกี่โมงตอนนี้เวลาก็ใกล้จะ8 โมงแล้วนะคะ ตื่นตั้งแต่เช้านะคะ รีบพากันอาบน้ำแต่งตัวแต่ก็ ต้องหยุดชะงักเพราะว่าหิวมาก <laughs> ให้น้องกินก่อนลูกให้น้องกินก่อน
พูดจาเต้นโบเต้นโบหน้าเลยฮะฮะ ฮะ โอ้ย
กลัวน้องได้กินเยอะกว่าได้นั่น
มุมมาลูกกินดีๆลูก
เติมพลังอาหารเช้านี้เป็นต้นหญ้าเนเปียนะคะ โอ้ โอ้โห อันนี้ก็เป็น กิจวัตรประจำวันในยามเช้าทุกๆเช้านะคะ ตื่นเช้ามาก็ มาหาลูกก็เก็บทำความสะอาดบ้านของเขานะคะ เก็บ ขี้เขาเนาะเก็บอึเขานะคะ แล้วก็ทำความสะอาดบ้านให้เขา พาเขาอาบน้ำกินหญ้า แล้วก็เตรียมตัวไปโรงเรียน <laughs> แล้วก็เตรียมตัวไป ต้อนรับพี่ๆนักท่องเที่ยวนะคะ ที่ศูนย์โคชศึกษานะคะ ท่านใดผ่านไปผ่านมาก็มีโอกาสอย่าลืมแวะมาหาน้องบ่อพลอยแล้วก็พี่บัวขาวได้นะคะ บ้านของน้องพลอยและพี่บัวขาวนะคะ อยู่ ข้างหลังร้านก๋วยเตี๋ยวของคุณแม่เองนะคะ ตรงข้ามกับตู้ ATM ออมสินนะคะ หน้าศูนย์โคชศึกษาหมู่บ้านช้างนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดมาไม่ถูกไม่ชินเส้นทางก็โทรหาคุณแม่ได้ตลอดเลยนะคะ สำหรับ ผลิตภัณฑ์บ้านน้องบ่อพลอยนะคะ คุณแม่ยินดีมานำเสนอนะคะ ก็คือ กระเป๋านะคะ กระเป๋าลดโลกร้อนของน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ เป็นกระเป๋าผ้าเนาะ แล้วก็จะมีเสื้อน้องบ่อพลอยด้วยนะคะ เสื้อมีไซส์ M แล้วก็ไซส์ L นะคะ มีหมอนด้วย พี่ๆท่านใดอยากรับผลิตภัณฑ์ของน้องนะคะ ก็ add ไลน์หาคุณแม่ได้เลย ไม่สะดวก add ไลน์ก็โทรหาได้ตลอดเลยนะคะ เพจ Facebook นะคะ ของน้องบ่อพลอยชื่อว่าน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ ชื่อเพจใน Facebook ตรงกับชื่อ ช่อง YouTube เลยนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้คุณแม่จะขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วนะคะ จะให้ลูกๆได้ enjoy กับการกินหญ้าแล้วนะคะ ผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบา
บายลูกบายบายเลยบนสูงบายบาย
ย บ๊ายบายลูกบ๊ายบายยังไงคะ
บายบายยังไง
บ๊ายบาย โอ้โห